เรามาถึงบลูลากูนแล้วนะ ด้วยรถคันนี้ ถนนแบบ สุดยอดอ่ะ ต้องมาดู ต้องมาลองขับเอง <laughs> ก็กลับไปก็น่าจะเปลี่ยนโช้คกันเนี่ย ล้อดุ้งป่ะไม่รู้ ก็สวยสวยมากอ่ะ เรายังไม่ได้ที่พักเลยวันนี้ ก็ถามดีว่า ให้ใครไปส่งน้องหน้าปากซอยได้ไหม เขาบอกว่าบลูลากูนที่เนี่ยสวยที่สุด ดูดิ ดูสิ สุดๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะขออาบน้ำที่นี่ ไปเถอะ
สบายดีเขาขอสุดที่
อ๋อเข้าต้องจ่ายเงินอีกใช่ไหม
บริจาคแต่มีแต่ตรวจที่มาข้างนอก
เธอตั๋ว ผู้สาวลาว <laughs> น่ารักมากเลย ถ้าเทียบกับคนนี้คนนี้น่ารักกว่า <laughs> โอ้ยตรงนู้นก็มีนะ ตรงนู้นก็มีแต่ไม่รู้ว่าเขาให้ลงเล่นหรือเปล่า น้ำใสมากเลยสวยเดี๋ยวเราเดินไปดู เดี๋ยวเรา ไปดูนู้นกันไหมเธอ นู่น
ไปดิ
ตรงนู้นก็มีแล้วก็มาดูที่เล่นน้ำตรงนี้ตรงนี้จะเป็นที่เล่นน้ำตรงนู้นไม่มีคนเลยนะ ดูสิสวยไหม
น้ำแรงมาก
น้ำแบบ มาแบบร้อนๆน่ะมาเจอน้ำอ่ะไม่ต้องลง มาเจอน้ำก็ไม่อยากจะลงแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะเย็นเนี่ย โอ้ยตรงนี้มีที่โดดน้ำอ่ะ ดูสิ แต่ตรงนี้ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ อ่ะเขาเดินลัดได้เหรอเดินลัดได้เราเดินลัดเลยนะ ดูสิ ก็สวยอยู่นะ
ไม่มีคนเล่นเลย
ตรงนี้ไม่มีคนเล่นเลย มีที่โหนสลิงด้วย มีอยู่4คนที่มาที่นี่ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา
ร่วงตกไป
สวยมากเลย เราไปดูตรงนู้น ไปดูตรงนู้นดีกว่า อันนี้บลูลากูน2นะ เดี๋ยวเราจะถ่ายไวๆให้ เพื่อนๆดู เราจะถ่ายลง YouTube ไปแล้วก็ให้เพื่อนๆดู ไป เดินลัดสนามไปเลยนะ เพราะว่า ไม่เดินลัดสนามดีกว่า แฉะแฉะเดินที่ทางเท้าดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นแบบลำธารนะ น่านั่งมากเลย แต่เสียดายไม่ได้ข้าวเหนียวมานะ เอาข้าวเหนียวมากินกับน้ำตก เดี๋ยวเราไปดูจุดที่เขาเล่นน้ำกันคนเยอะๆ โอ้ ตรงนี้ก็มีแคร่ให้นั่ง อันนี้เป็นแคร่ เขาเรียกแคร่นั่งใช่ป่ะเธอ เอานั่งได้สองคน นั่งได้สองคนเขาก็เรียกว่าแค่เราสองคนใช่ไหม เห็นมีเก้าอี้สองเก้าอี้ไง เขาให้นั่งกันสองคนแน่เลย แสดงว่าเขาเรียกตรงนี้ว่าแค่เราสองคน โอ้ ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นน้ำผุดหรือเปล่านะบลูลากูนเนี้ย น้ำผุดขึ้นมาหรือน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาก็ไม่รู้ โอ้สวย เดี๋ยวเราจะโดดน้ำกันตอนนี้ฝนตกอยู่นะ สวยนะ เดินริมไหนดีริมนี้นะไป
ต้องเอาโทรศัพท์ไว้
โอ้ตรงนี้เป็นสะพานให้เดินนะ ด้วย ไปดูตรงโน้นนี่ค่ะเดินจะสุดแล้วอีกนิดเดียว อันนี้ก็7 นาทีแล้ว ที่เราถ่ายทำ ช่วงนี้ เรามาวันนี้วันอะไรนะเธอ วันนี้วันพุธที่ วันพุธที่2เดือน สิงหาคม ก็มีคนเล่นอยู่นะเขาบอกว่าบลูลากูนเนี้ยสวยที่สุดเลย โอ้ชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลย โดดเดี่ยว มีแต่ฝรั่ง โอ้ มีที่สไลเดอร์ด้วย แล้วก็มีที่โดดน้ำอยู่ตรงนู้นที่โดดน้ำไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ น่าจะประมาณสัก5 เมตรกว่าๆ บริเวณรอบๆก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนี่ย มีแค่ให้นั่งโดยตรงนั้น
ถ้าฝนไม่ตกมันจะโอเคมากเลยเนาะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่านั่งแล้วสั่งอาหารได้หรือเปล่า
ฝนมันตกอ่ะ
แต่สวยนะเราว่าที่เนี่ยสวยที่สุดแล้วเท่าที่ยังไม่ได้ไปมาทุกที่นะแต่เท่าที่ ดูในรีวิวอะ เขาบอกว่าที่เนี่ยสวยแล้วก็คนเล่นน้ำเยอะด้วยแต่วันนี้ ไม่มีคนน่าจะเป็นเพราะว่าวันธรรมดาเนี่ย สังเกตได้จะมีแค่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติฝรั่งกับคนจีนนะเมื่อกี้บน รถ
คนจีนส่วนมากคน
บนรถก็คนจีนอะ แล้วก็เขาก็ส่วนหนึ่งเขาขับร
ไปเดินไปตรงนู้นอีกนิดนึงไหม
ถ ATV มา เดินตรงไหน
นู่น
ไปเดินให้มันรอบก่อนนะ
ถ้าฝนมันตกมันไม่โอเคอะ
อันนี้เดี๋ยวบอกชื่ออีกรอบหนึ่ง เผื่อคน ไม่ได้ดูทั้งคลิป นี่ก็จะเป็นบลูลากูน2สวยนะ
ทำแค่เนี้ย นี่ตรงนี้สวย
มองจากตรงเนี้ยสวย พอละฝนตกโดนกล้องมองไม่ค่อยเห็นละ